ไปหาตา มาช่วยตาขายของนะครับ น่ารักน่ารักมาก ตาเลยครับ ขายอะไรตา ขายอะไรเนี่ย
ไม่เห็นสินี่
พูดดีๆพูดเพราะๆพูดเพราะๆกับตาน่ะ
หนักมากเลย
ขายอะไรครับตา
ขายลูกแก้วครับเป็นเกม
โอ้เป็นเกม
ครับเกมยิงลูกระบาด
อันละบาท
อันละบาท เลี้ยงไอ้ดื้อไหมตาดื้อไหม
พูดเนี่ย
โทรบอกเรา มึงอะโทรบอกเรา
ต่อจากนี้ พูดกับตาเพราะๆเข้าใจไหม พูดกับตาเพราะๆเป็นเด็กดี วันนี้ผมไม่ได้มาอุดหนุนเกมนะตานะ
ครับ
เดี๋ยวผมช่วยค่าขนมตัวเล็กดีกว่า
ครับ
มาก ยืมกันหน่อย
โอ้ย
ช่วยค่าขนมตัวเล็ก ต่อจากนี้ห้ามดื้อกับตานะพูดเพราะๆ ยืมเงินมาร์กนะครับก็ไม่มันคือ เห็นมาช่วยตาไง ไม่รู้ว่ามาช่วยหรือว่ามาช่วยให้ตาปวดหัวมากกว่าเดิม อุ้ย
เดี๋ยวเกมมาใหม่
นี่ผมไม่ได้มาช่วยเล่นเกมนะตา
ครับ
เดี๋ยวมาช่วยค่าขนมตัวเล็กดีกว่า ห้ามดื้อกับตาเข้าใจไหม พูดทุกคำต้องมีคำว่า นี่ครับตาผม
ครับ
ซอยค่าขนมตัวหน่อยเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับตาครับ
เอาไว้ไปเติมเน็ต
นะ เติมเน็ตเสืออ่ะ
ตา
เล่นโทรศัพท์
เอาไว้ไปโรงเรียนเข้าใจไหม
เล่นโทรศัพท์ผม
ตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
เล่นโทรศัพท์ผม
ครับ
ตั้งแต่เช้ายันบ่าย
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นตาไม่ให้เล่นเอาไปโรงเรียน
เราเห็นว่าวันเสาร์เราก็เลยปล่อยให้เขา
เอาไปโรงเรียน โอเคมาเอา เป็นเด็กดีนะบ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ อยากไม่ดีป่ะ